กรณีการขโมยรังนกนะครับในพื้นที่ของเกาะ4เกาะ5จังหวัดพัทลุงนะครับแน่นอนว่าสร้างความเสียหายนะครับมูลค่าไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านครับโดยผู้ก่อเหตุนะครับอาศัยจังหวะในช่วง 3 เดือนที่เว้นว่างรอบริษัทที่จะมารับสัมปทานในการประมูลดูแลถ้ำในเกาะ4เกาะ5จังหวัดพัทลุงต่อไปนะครับเพื่อจะมีการเก็บรังนกขายซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมูลค่าและขุมทรัพย์ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ การขโมยรังนกครั้งนี้สร้างความเสียหายมูลค่าไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านครับซึ่งแน่นอนว่าทางตำรวจเนี่ยเชื่อครับว่ามีเจ้าที่คนในรู้เห็นเป็นใจในการจะเปิดทางให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยเข้ามาขโมยรังนกนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปเสียงออกมาคลิปหนึ่งมีการสนทนากันระหว่างบุคคลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ภายในนะครับให้เปิดทางให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปขโมยรังนกครับโดยวิธีการก่อเหตุก็คือพบว่ามีการจุดไฟเผาภายในถ้ำนะครับเพื่อจะไล่นกออกและเก็บรังนกเนี่ยครับซึ่งแน่นอนครับว่ามูลค่าความเสียหายก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านและสูงมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าความเสียหายเนี่ยมันหนักเพราะว่านกมันไปแล้วมันก็ไปทำรังที่อื่นครับกว่าจะฟื้นฟูได้เนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ หลังจากที่เกิดเรื่องนี้ครับก็พลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทางพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบ.ตร.เนี่ยลงพื้นที่ไปติดตามนะครับตำรวจก็พบหลักฐานภายในถ้ำมีทั้งเชือกทั้งกระป๋องนมอะไรต่างๆนานา เป็นหลักฐานยืนยันครับว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เข้าไปทำการขโมยรังนกแล้วก็ปฏิบัติการครั้งนั้นเนี่ยก็มีคนอื่นรู้เห็นเป็นใจเพราะว่ามีคลิปเสียงหลุดออกมาด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะครับทางตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ2รายเป็นเจ้าที่อาสานะครับและก็พลเรือน4รายครับนี่ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยศาลจังหวัดพัทลุงได้มีการอนุมัติหมายจับ6รายนะครับเป็นเจ้าที่อาสา2รายพลเรือน4รายโดยผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเจ้าที่อาสาจำนวน2หมายเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา157และก็มาตรา149นะครับ และล่าสุดวันนี้ครับสามารถจะจับกุมตัว2อาสาแก๊งขโมยรังนกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเร่งไล่ล่าจับกุมตัวผู้ที่ร่วมกระบวนการอีก4รายและก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะกบดานอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงด้วยครับซึ่งทางผบ.ตร.เนี่ยก็ได้สั่งการให้ทางพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบ.ตร.เป็นหัวหน้าชุดในการคลี่คลายคดีและก็สืบสวนสอบสวนในคดีการขโมยรังนกมูลค่ากว่าพันล้านในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนก็ได้นำหมายจับรวบตัว2เจ้าหน้าที่อาสาครับซึ่งมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา157และมาตรา149ในคดีขโมยรังนกนะครับซึ่งผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีขโมยรังนกที่เป็นเจ้าหน้าที่อาสาประกอบไปด้วยนายนุกูลกระทำความผิดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาลเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดในการสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบนะครับเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่าขโมยรังนกนะครับ ส่วนอีกรายก็คือนายสวัสดิ์นะครับกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคล้ายๆกับคนแรกนะครับต้องติดตามอีก4คนที่อยู่ในแก๊งขโมยรังนกมาดำเนินคดีนะครับซึ่งตำรวจก็ยืนยันว่าหากมีเจ้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็พร้อมจะดำเนินการเอาผิดอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับสร้างความเสียหายอย่างมากนะครับต้องใช้เวลาในการเยียวยาถ้ำเนี่ย นานพอสมควรแล้วก็แน่นอนครับว่ามีเจ้าที่รัฐเนี่ยรู้เห็นเป็นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับความคืบหน้าในคดีนี้กันต่อไปครับข่าวไวทียูครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ